และนั่นเองที่เห็ดให้เราได้พบกับสาวเสียงลาเสียงลาหญิงสาวในสุดลาวเดิมหน้าตางามออร่ชอยแต่ผิวซีดเหมือนกับคนบ่เคยถือแดดเจ้าเห็นลาวแล้วแมนบอไผบุญกองถามขึ้นแสงลาแหนมไปทางหมอกเทิงหน้าผาผู้ที่เคอประตูเมื่อคืนผีหลวงปรากฏตัวอีกข้าง บยยางแต่ลอยผ่านผิวดินแบบซ่าๆจีวรพัดปิวโดวยบวมีสายลมหัวของมันก้มตำ่ำแต่มีเงาดำหนาทึบแทนใบหน้า